อันดับแรกนะคะทุกคนเราก็มาล้างตีนไก่ก่อนเด้อพี่น้องจ๋าใส่เกลือนะคะล้างด้วยเกลือเนาะ ล้างล้างล้างถูไปจ้ะทุกคน นี่ มันก็ได้ใส่เกลือลงไปแล้วนะแล้วมันก็ ขยำขยำให้มันขาวขึ้นพี่น้อง ก็เปิดน้ำล้าง ล้าง เดี๋ยวจะไป เราจะไปดูวิธีการปรุงรสกันเลยนะคะ นี่ก็พริกแกงหนึ่งเด้อพี่น้องตำเองคือแบบ <laughs> ตำเองคือแบบไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะคะ
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I.
ต่อไปเราก็จะเติมน้ำเย็นจัดนะคะน้ำเย็นเนาะน้ำเย็นใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะเนาะเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป ใส่แล้วคนจ้ะ แล้วหนูจะคนให้เข้ากันก่อนเด้อจ้ะเด้อ คนเสร็จแล้วพี่น้องได้ที่แล้วนะคะชิมรสแล้วโอเคเนาะค่ะนะไม่เค็มเกินไปหนิงก็จะโรยอันนี้พี่น้องใบมะกรูดซอยลงไปจ้ะเพื่อเพิ่มสีสันของนางนี่เสร็จแล้วหนิงก็จะเอาไก่มาลงมาชุบนะคะตอนนี้ก็ตั้งน้ำมันอยู่จ้ารอกระทะร้อนแล้วเราจะเอาไปทอด นี่ค่ะทุกคนคือไก่ที่หนิงหมักไว้นะคะเนาะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนจ๋าโรยด้วยใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะรอกระทะร้อนแล้วหนิงจะเอาไปทอดอีกนะจ้าทุกคน รอลุ้นกันว่ามันจะผ่านหรือเปล่า <laughs> กระทะร้อนแล้วพี่น้องแล้วก็เอาไก่ลงไปทอดด้วยเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆตักลงทีละชิ้นนะคะทุกคน ตักลงไปเลย นี่ทุกคน <laughs> รอให้สุกก่อนอันนี้จะจัดจานเสิร์ฟนะคะ ทุกคนสีสันหน้าตาไก่ทอดเอ้ยตีนไก่ทอดของเราเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมารูปแบบนี้แหละค่ะทุกคนจ๋ากรอบดังก๊อบก๊อบเลยนะคะ แป้ง ไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคนถ้าใครชอบแป้งเยอะก็ใส่แป้งเยอะด้วยจ้ะ นี่ แป้งบางๆค่ะทุกคน น่ากินมากเลยจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย